หลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าถ้าเป็นโรคไตสามารถที่จะทานปลาดุกได้ไหม สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พอเราเป็นโรคไตไตเสื่อมนะคะ คุณหมอนักโภชนาการ คุณพยาบาล ก็จะแนะนำให้เราทานเนื้อปลาเป็นหลัก เพราะว่าเนื้อปลานะคะมีไขมันต่ำ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบ เป็นโปรตีนที่ดี ย่อยง่าย แถมได้ของเสียน้อยด้วย แต่ก็มีปลานะคะชนิดหนึ่งที่หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ นั่นก็คือปลาดุกหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าถ้าเป็นโรคไตสามารถที่จะทานปลาดุกได้ไหม คนที่เป็นโรคไตนะคะสำหรับปลาดุกจะไม่แนะนำให้ทานค่ะ เพราะว่าปลาดุกเป็นปลาที่มีสารพิวรีนค่อนข้างสูง ในปลาดุก หนึ่งร้อย กรัม จะให้สารพิวรีนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคนที่เป็นโรคไตการกำจัดของเสียแร่ธาตุต่างๆ จะทำได้ไม่ค่อยดี ถ้าเราทานอาหารที่มีพิวรีนสูงเยอะๆติดต่อกันนานๆ ก็จะทำให้เกิดกรดยูริกในเลือดสูงได้ จะทำให้เราเสี่ยงต่อโรคเกาต์ นิ่วในไต ทำให้ไตเกิดการอักเสบได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นอันตรายต่อคนที่เป็นโรคไต สารอาหารต่างๆ โรคไตต้องดูแลให้ดี ซึ่งสารพิวรีนเองก็เป็นสารตัวหนึ่งที่โรคไตควรระมัดระวัง เพื่อที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนและไม่ทำให้ไตทำงานหนักค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ โรคไตสามารถทานปลาดุกได้ไหม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจล ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ